สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ปู่ตุ๋ยจะมาเล่านิทานก่อนนอน เรื่องอุทัยเทวี กระครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ เมืองใต้บาดาล มีท้าวนาคาเป็นผู้ปกครองเมือง และมีธิดาแสนสวยชื่อสมุทรมาลา วันนี้สมุทรมาลา อ้อนพระบิดาขออนุญาตไปเที่ยวบนเมืองมนุษย์ ท้าวนาคาไม่อยากให้ลูกสาวขึ้นไปเลย เพราะอันตราย อาจจะเป็นเหยื่อของพระยาครุฑก็ได้ เพราะครุฑและนาคเป็นศัตรูกัน ในที่สุดก็ทนรบเร้าไม่ไหว จึงให้ลูกสาวขึ้นไป พอสมุทรมาลาพ้นออกจากปากถ้ำ เธอก็แปลงร่างเป็นสาวสวยลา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 ดีใจจริงๆ เธอร้องเพลงอย่างมีความสุข เดียวกันก็อยู่ในสายตาของลุกขเทวดาหนุ่ม ผู้เห็นสมุทรมาลาครั้งแรกก็นึกรักขึ้นมาทันที จึงแปลงร่างเป็นชายหนุ่ม ลงมาหาสมุทรมาลา ยังพูดคุยกันได้ไม่นาน ทั้งคู่ก็สนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว ในที่สุดก็ได้เสียซึ่งกันและกัน วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แล้วสมุทรมาลาก็นึกขึ้นได้ว่า พ่อบอกให้ต้องรีบกลับถ้ำแล้ว จึงแยกย้ายซึ่งกันและขณะที่สมุทรมาลากำลังจะเดินไปที่ปากถ้ำเพื่อกลับไปใต้บาดาล เธอก็รู้สึกได้ว่าท้องของเธอผิดปกติเสียแล้ว ด้วยสัญชาตญาณ เธอรู้เลยว่ากำลังจะมีลูก ดังนั้นเธอจึงแวะแถวริมน้ำนั้น แล้วสำรอกไข่ออกมา แล้วห่อด้วยผ้าวิเศษรัตกำพล พร้อมธรรมลงเพื่อไว้คุ้มครองลูกที่จะเกิด จากนั้นจึงนำห่อผ้านั้นไปซุกไว้ที่โคนต้นไม้ริมน้ำนั่นเอง คางคกตัวหนึ่ง หิวจัด และได้มาพบสิ่งของนั้น ทั้งไข่ ธรรมลง และผ้ารัตกำพล มันตาลายแล้ว แล้วมันจึงเขมือบไปครบทั้งสามสิ่ง พิษแห่งนาคาทำให้คางคกถึงแก่ความตายทันที วันเวลาผ่านไป ไข่ที่อยู่ในห่อผ้ารัตกำพล ก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จนซากคางคกที่ห่อหุ้มก็ขยายตาม ในที่สุดสิ่งที่อยู่ในไข่ ก็ฟักออกมา เป็นเด็กสาวแสนสวย หน้าตา น่ารัก เช้าวันใหม่ สองตายายผู้มีอาชีพสุ่มปลาขายเลี้ยงชีพ ก็ได้ออกสุ่มปลาตามแนวลุ่มน้ำเรื่อยมา แต่ก็ยังไม่ได้ปลาสักตัว จนกระทั่งมาถึง อาตา ยาย ยาย เอาข้าไปเลี้ยงหน่อยเถอะ แล้วข้าจะช่วยตายาย ไม่ให้ลำบากอีกแล้ว ใคร ใคร เสียงใคร ยายพูด แกพูดเหรอตา เปล่า ข้าไม่ได้พูด ทั้งสองตายายต่างมอง ต้นเสียง แล้วพูดออกมาพร้อมๆกันว่า เฮ้ย คางคกพูดได้ แกว่าไงนะเจ้าคางคก เอาข้าไปเลี้ยงหน่อยเถอะ แล้วข้าจะช่วยตากับยาย ไม่ให้ลำบากอีกเลย จริงเหรอ จริงสิ ว่าไงตา เราก็ลำบากมานานแล้วนะ ลองดู และในที่สุดทั้งตายาย ก็อุ้มเจ้าคางคกกลับไปยังกระท่อมของตัวเอง ไปลูกไป ไปอยู่กัน แล้วอย่าลืมที่แกพูดด้วยนะ ฝ่ายกุมารีผู้อยู่ในคาบคางคก ด้วยความที่สำนึกในบุญคุณของตายายที่อุตส่าห์เลี้ยงดูเธอมา ทุกๆวันเธอก็จะเนรมิตข้าวปลาอาหารไว้คอยท่าเมื่อยามที่ตากับยายกลับจากหาปลา และเพื่อต้องการความกระจ่างว่าข้าวปลาอาหารที่ตัวเองได้กินกันทุกๆวันนั้น ใครนะเป็นคนนำมาให้ วันหนึ่งสองตายายก็ทำทีออกไปหาปลา แต่กลับมาซุ่มเงียบๆที่ข้างกระท่อม ว่าใครเป็นคนนำอาหารมาให้ และแล้วสิ่งที่ทั้งตาและยาย ได้เห็นกับตาก็จนถึงกับตาค้าง เพราะว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่งออกมาจากปากคางคก แล้วออกมาปัดกวาดเช็ดถูภายในกระท่อม และแล้วเธอก็บ่นอะไรพึมพำพึมพำที่นิ้วของเธอ บัดดลนั้น อาหารก็มาวางอยู่ตรงหน้า บัดนี้ตายายรู้แล้ว เสียงที่สองคนตายายเคยได้ยินนั้น เป็นของเด็กหญิงคนนี้นี่เอง หลายปีต่อมา วันนี้ถือว่าเป็นอาทิตย์อุทัย คือวันที่พระอาทิตย์โผล่ขึ้นมายามเช้า และวันนี้เองตรงกับวันอุโบสถหรือวันพระ สองตายายกำลังถกเถียงกันว่า จะทำอะไรไปใส่บาตรพระกันดีล่ะ ระหว่างนั้นเอง สาวสวยก็ปรากฏตัวขึ้น เธอบอกว่าเธอคือเด็กน้อยที่อยู่ในท้องคางคก ตายายจึงว่า โอ้ วันนี้เธอโตเป็นสาวแล้ว แต่วันนี้เธอยังไม่มีชื่อเลย ตาจึงบอกว่า อย่างนั้น ชื่อว่าอุทัยเทวีละกัน เพราะวันนี้เป็นวันที่พระอาทิตย์อุทัยพอดี และตรงกับวันพระเสียด้วย ยายจึงว่า เออ หนูเอ๋ย เออ เอาเรียกชื่อดีกว่านะ อุทัยเทวีเอ๋ย ลูกอย่าอยู่ในคราบคางคกอีกเลยนะ ตอนนี้ก็โตเป็นสาวแล้ว อุทัยเทวีรับปาก และบอกว่าวันนี้จะขอไปทำบุญด้วยกับตายาย ยายจึงว่า เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย หนู ชายเทวีจึงบอกว่าไม่เป็นไรตาและยาย เดี๋ยวหนูจะเนรมิตให้เอาไปทำบุญด้วยกัน จากนั้นอุทัยเทวีก็เริ่มเนรมิตอาหารคาวต่างๆ รวมทั้งผลไม้และดอกบัว จนตายายเอ่ยปาก ของเยอะอย่างเนี้ย แล้วจะขนไปวัดกันได้อย่างไร ไม่ต้องห่วงจ้ะยาย ว่าแล้วนางก็เนรมิตข้าทาสขึ้นมา เป็นชายหญิงอีกมากมาย จนตายายตาค้าง แล้วพากันเดินทางไปที่วัด เมื่อถึงวัด อุทัยเทวีก็ให้บริวารช่วยกันนำของถวายพระ ไปจัดให้เข้าที่เข้าทาง แล้วพากันไปนั่งฟังพระสวดมนต์ให้พรจนจบพิธี หลังจากนั้นจึงพากันเดินออกจากวัด จนยายพูดขึ้นว่า วันนี้ข้ามีความสุขมากๆเลยที่ได้มาทำบุญอย่างเต็มอิ่ม ด้วยความยากจนของเรานะตา ลำพังข้าวปลาอาหารยังไม่พอจะกินเลย แต่วันนี้หลังจากหนูอุทัยเทวีมาอยู่กับเราเนี่ยทำให้เราอิ่มหนำสำราญและมีความสุขอย่างมากๆเลยจ้า อุทัยเทวีก็ยิ้มและพูดขึ้นว่า ฉันเองก็มีความสุขจ้ะยาย ที่ยายตาได้ช่วยรับดูแลฉันตั้งแต่เล็กจนโตขนาดนี้ อีกด้านหนึ่งของวัด เจ้าชายสุทธราชกุมาร โอรสของท้าวการบกับพระนางกาวิน ก็ได้มาทำบุญที่วัดนี้ด้วย แต่ให้บังเอิญมาพบเจอกับอุทัยเทวีที่หน้าวัดพอดี แล้วเกิดนึกรักนางขึ้นมาทันที จึงให้ทหารหลวงตามอุทัยเทวีและตายายไปจนถึงกระท่อมที่พัก ขณะเดียวกัน อุทัยเทวีก็รีบไปหลบซ่อนที่ในคราบคางคก ต่อมาทหารหลวงก็มาบอกกับตายายว่า หากเจ้านายข้ามีความประสงค์อยากได้ลูกสาวท่านมาเป็นชายา จะเรียกร้องสิ่งใดก็ให้ว่ามา เมื่ออุทัยเทวีทราบเรื่อง ก็ให้ตายายไปบอก ขอให้แต่งสะพานทองจากเมืองของเจ้านายเจ้ามายังกระท่อมของเราเลย จะได้ไหมล่ะ ทหารฟังดังนั้นก็รับทราบ พอท้าวการบได้ทรงทราบข้อเสนอเช่นนั้น ก็ทรงพิโรธ จึงคิดจะฆ่าสองตายาย แต่พระมเหสีกาวินจึงได้ห้ามไว้ แล้วยื่นข้อเสนอกลับไปให้ตายายสร้างปราสาททองไว้รองรับสะพานทองด้วย เพราะไม่เช่นนั้นก็จะต้องสำเร็จโทษสองตายายให้ถึงตายให้ได้ คืนนั้นเอง อุทัยเทวีก็เนรมิตปราสาททองขึ้นมา พอท้าวกาลบกับมเหสีกาวินทราบเรื่องก็ร้อนพระทัยยิ่งนัก เพราะตนเองไม่สามารถจะสร้างสะพานทองไปยังปราสาททองได้ ด้วยบุพเพสันนิวาสที่ทั้งสองเคยร่วมกันไว้แต่ชาติปางก่อน จึงร้อนถึงพระอินทร์ต้องลงมาเนรมิตสะพานทองให้ ดังนั้น อุทัยเทวีจึงได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าชายสุทธราชกุมาร ทั้งสองจึงครองรักอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่เรื่องราวยังไม่อาจจบได้ ด้วยก่อนนั้นฝ่ายเจ้าชายสุทธราชกุมารเคยส่งทูตไปสู่ขอนางฉันทาพระธิดาของท้าวกัญจาเจ้าเมืองอุโรมนครไว้เป็นคู่หมั้นกันแล้ว ดังนั้นเมื่อท้าวกันจารู้ข่าวการอภิเษกสมรสของเจ้าชายสุทธราชกุมาร กับอุทัยเทวีจึงส่งราชทูตมาเตือนขันหมาก ทั้งยังประกาศอีกว่าหากไม่มาอภิเษก สมรสกับนางฉันทาจะต้องมีการทำสงครามกันอย่างแน่นอน เจ้าชายสุทธราชกุมาร จำต้องจากอุทัยเทวีไปเพื่ออภิเษกกับพระธิดาของท้าวกันจาเพื่อบ้านเมือง แต่ขอให้ช่างหลวงหล่อรูปอุทัยเทวีด้วยทองคำ เพื่อนำไปยังอุโลมนคร เอาไว้เมื่อยามคิดถึงจะได้ดูต่างหน้า สัญญาต้องเป็นสัญญา ที่สุดเจ้าชายสุทธราชกุมาร จำต้องเข้าพิธีอภิเษกสมรส กับนางฉันทาธิดาของท้าวกันจา แต่ทว่านางฉันทา ถึงแม้จะอยู่ในวัยสาว แต่หลังจากเสร็จพิธีอภิเษกสมรส เส้นผมของนางก็กลับงอกขาว ยิ่งทำให้เจ้าชายสุทธราชกุมาร ไม่มีความเสน่หาต่อนางเลย นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ที่เจ้าชายสุทธราชกุมาร วันวัน ก็ได้แต่เชยชม รูปหล่อทองคำของนางอุทัยเทวีที่นำติดตัวมาด้วยเท่านั้น จนนางฉันทารู้ความจริง จึงให้คนมาลักรูปหล่อนางอุทัยเทวีไปทิ้งน้ำเสีย จึงทำให้เจ้าชายสุทธราชกุมารไม่พอพระทัยเป็นอย่างยิ่งสองตายาย มีวาทศิลป์ในการพูดจาโน้มน้าวให้คนเชื่อถือได้อย่างง่ายดาย และมีสำเภายนต์ลอยไปในอากาศได้ด้วย นางฉันทาจึงว่าจ้างให้สองตายายนี้ไปพาตัวอุทัยเทวีมายังเมืองอุโลมนครให้จงได้ ซึ่งสองตายายก็สามารถหลอกอุทัยเทวีให้เชื่อแล้วขึ้นสำเภายนต์มายังอุโลมนครได้ด้วย เมื่อถึงอุโลมนคร นางฉันทาก็สั่งให้ทหารที่ซุ่มอยู่เข้าทำร้ายทุบตีจนอุทัยเทวีถึงแก่ความตาย จากนั้น ก็ให้ทหารนำอุทัยเทวีไปโยนลงน้ำ แต่เนื่องจากนางมีชาติกำเนิดเป็นพญานาค เมื่อถูกน้ำ อุทัยเทวีจึงฟื้นขึ้นมาได้ และได้รับการช่วยเหลือจากแม่เฒ่าที่พายเรือขายผลไม้พาไปอุปการะ จนอุทัยเทวีหายจากบาดเจ็บ นางจึงได้อาสาช่วยแม่เฒ่าพายเรือขายผลไม้แทนอีกด้วย และนี่คือแผนในใจที่อุทัยเทวีต้องการที่จะแก้แค้นนางฉันทาให้สาสม ดังนั้น อุทัยเทวีจึงแปลงร่างเป็นยายเฒ่า แต่ที่พิเศษคือ นางจะผมดกดำเป็นเงางาม แล้วก็พายเรือออกไปขายผลไม้ตามแนวทางที่ยายเฒ่าเคยปฏิบัติ การที่ยายเฒ่าคนใหม่หรืออุทัยเทวีแปลงมีผมดกดำเป็นที่สะดุดตาของคนทั่วไป จึงถูกโจทย์ขานกันไปทั่วเมือง ถึงขนาดมีการเปรียบ กับพระนางฉันทาที่ยังสาวอยู่ แต่ผมกลับเหมือนรังคนแก่คือสีขาว ในที่สุด การวิพากษ์วิจารณ์ของคนทั้งเมือง ก็ได้ยินไปถึงหูของนางฉันทา จนนางฉันทาต้องให้ทหาร ไปพาตัวยายเฒ่าผมดำ เข้ามาพบหน่อยสิ เมื่อยายเฒ่าผมดำหรืออุทัยเทวีแปลงเข้าพบนางฉันทา จึงถามว่า ยายมีเคล็ดลับอะไร ถึงผมได้ดำขับเป็นอย่างนี้ ยายเฒ่าจึงตอบว่า มีสิ ไม่มีจะดำอย่างนี้นั่นเหรอ ขณะนั้น อุทัยเทวีแปลง หรือร่างยายเฒ่าผมดำ รู้ทันทีว่า นางฉันทา ตกหลุมพรางแล้ว จึงพูดต่อว่า ถ้าสนใจ ข้าเองก็พอมีวิชาที่จะช่วยคนผมขาว ให้กลับมาดกดำได้นะ เพียงแต่ว่า นางฉันทารีบถามทันที อย่ามัวเอ้ออ้าอยู่เลย ข้ารอฟังอยู่ อ่าประการแรกนะ ต้องมีค่าครู ค่อนข้างแพง อุทัยเทวีพูดต่อ สอง การทำพิธีนะต้องเป็นที่ละโหฐาน ที่จะให้ผู้อื่นเนี่ยล่วงรู้ไม่ได้เลยมิฉะนั้นจะไม่สามารถทำให้ผมขาวขึ้นมาดกดำได้อีก สาม จะต้องทนความเจ็บปวดให้ได้ และ สุดท้าย พิธีนี้จะต้องอยู่ให้ครบเจ็ดวัน จึงจะได้ผล นางฉันทา ตอบรับทุกข้อ อุทัยเทวีจึงเรียกค่าครูในการทำพิธีสูงถึงหนึ่งร้อยห้าตำลึงทอง ซึ่ง นางฉันทาก็ไม่ขัดข้อง จากนั้น อุทัยเทวี จึงให้นางฉันทาไปหาสถานที่ ซึ่งนางฉันทาก็ได้สถานที่ที่หนึ่ง เป็น วังล้างที่ลับตาผู้คน อีกทั้งผู้ใดก็ไม่รู้จักสถานที่นี้อย่างแน่นอน แล้วเริ่มจัดการปิดม่านล้อมรอบเจ็ดชั้นด้วยกัน เมื่อถึงวันนัดหมาย นางฉันทาก็รีบไปยังสถานที่ที่ได้จัดเตรียมไว้ และได้พบกับอุทัยเทวีแปลง ขณะนี้ทั้งสองคนในใจคิดต่างกันอย่างสิ้นเชิง นางฉันทาคิดว่าวันนี้ฉันเจอแม่หมอเทวดาแล้วที่จะทำให้ฉันผมดกดำขึ้นมา เจ้าชายสุทธราชกุมารจะได้รักฉันเสียที ส่วนอุทัยเทวีก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันจะชำระแค้น ให้สาสมเสียทีในวันนี้ ใครจะไปรู้ว่าอุทัยเทวีจะมีความแค้นมากขนาดนี้ เธอเริ่มใช้มีดโกนโกนผมบนหัวของนางฉันทาออกอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันก็เอามีดโกนเล่มเดียวกันนี้กรีดบนหนังหัวของ ฉันทาอย่างบ้าคลั่ง นางฉันทา กัดฟันกรอดกรอดด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ต้องทนต้องทนนางคิดในใจเพราะเดี๋ยวผมจะดำแล้ว หลังจากอุทัยเทวีโกนผมของฉันทาจนหมดหัว และกรีดจนเลือดไหลเป็นทาง จากนั้น นางก็เอาปลาเน่าๆที่เตรียมมาในถัง โปะเข้าไปบนหัวของฉันทาอย่างไม่สะทกสะท้าน ส่วนฉันทาก็สุดแสนจะปวดร้าว ใจฉันทาก็คิดว่าเดี๋ยวดีเองเดี๋ยวดีเอง ส่วนอุทัยเทวี ก็เหมือนว่า ปากจะบ่นพึมพำพึมพำคล้ายกับท่องคาถาอย่างนั้น เมื่อปลาเน่า เต็มหัวของฉันทา อุทัยเทวีก็เอาถังไปครอบที่หัวอีกทีหนึ่ง แล้วบอกว่าอีกเจ็ดวันนะ ผมของท่านจะขึ้นใหม่ และจะดำขลับเหมือนกับของข้าเลยละ กว่าจะถึงวันที่เจ็ด ระหว่างนั้น นางฉันทาสุดแสนทรมานอย่างมาก แมลงวันเริ่มมาไข่ที่ปลาเน่าแล้ว ไม่นานมันก็ฟักออกเป็นตัวหนอนยั่วเยียไปหมด ตอนนี้นางฉันทารู้สึกว่าร่างกายของตัวเองระบมไปทั้งตัว ด้วยพิษของแผลที่ระบมไปทั่วศีรษะของนาง ไข้เริ่มขึ้น ตาเริ่มลาย กอบกับอาหารไม่ได้ตกถึงท้องด้วยหลายวันแล้ว ทั้งพิษไข้และความหิวโหย ในที่สุด นางฉันทาก็ถึงแก่ความตาย ฝ่ายท้าวกัญจาไม่พบนางฉันทาหลายวันแล้ว ก็ให้ทหารออกตามหา จนมาพบว่าธิดาของตนเสียชีวิตแล้ว จึงพยายามให้คนออกตามหายายเฒ่าผมดำที่นางฉันทาติดต่อเป็นครั้งสุดท้าย แต่ก็หาไม่พบ หลังจากนางฉันทาเสียชีวิตแล้ว เจ้าชายสุทธราชกุมารก็กลับเมือง จึงได้พบกับอุทัยเทวี และได้ครองรักกันอย่างมีความสุข จบบริบูรณ์ ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในเรื่องหน้า สวัสดีครับ